สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะค่ะเนาะน้ำนี้มาขี่เรือเล่นเนาะค่ะมาขี่เรือเล่นกับ ครอบครัวเนาะค่ะย่าก็มา ก็มาขี่เรือเล่นอยู่ lake เนาะค่ะบ่แม่นทะเล ก็นั่นล่ะค่ะบรรยากาศก็ดีอยู่ค่ะ แดดดีดีแต่ว่าก็อากาศก็บ่ได้ถือว่าร้อนปานใดเนาะค่ะเนาะ25-26องศาเนาะค่ะก็ถือว่ายังเย็นๆอยู่บ่รู้ว่าจะเล่นน้ำได้บ่เนาะเพราะว่า มันอยากสิเย็นๆจักหน่อยอยู่จั่งซี้นะแล้วพวกน้ำก็จะมากินข้าวกินหยังเนาะค่ะเนาะซื้อกับข้าวกับหยังมากินกันอยู่บนเรือเนาะค่ะเนาะอ้าวจั่งใดก็ติดตามกันต่อไปเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเด้อ
Maman, fais pas tomber ton téléphone.
Ça va Nana? Va?
Quoi?
C'est bon?
Non.
Papa?
J'ai envie d'aller nager.
Bon, attends un peu.
On savait.
Va marcher ici.
Alors, chérie, mets-toi comme ça, d'accord? Comme ça. Prends, tu avances, tu écartes.
Voilà.
Tu avances, tu écartes. Hop.
Je suis
Hop.
Oui, mais comme
Allez, on retourne de l'autre côté maintenant.
Comme ça,
Voilà.
derrière les
Comme ça. Allez, comme ça, regarde, calme-toi. Fais pas beaucoup de gestes pour rien. Regarde-moi. Calmement. Hop là. Hop là. Hop là. Et tes mains, tu vois, tes mains, tu les écartes. Comme ça, pour pousser comme ça. Tu vois? Voilà, doucement. Voilà, en écartant les bras comme ça, doucement.
อ่ะค่ะตอนนี้ก็ กำลังสิ4โมงแลงเนาะค่ะเนาะ พวกน้ำก็ยังอยู่ lake หม้องเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพวกน้ำมาพัก ดื่มเนาะแอร์แค่ เครื่องดื่มนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ พักเครื่องดื่ม นิดหน่อยอยู่แคมปิ้งเนาะบัดนี้ก็ พวกน้ำก็ใกล้จะกลับแล้วล่ะค่ะมันก็ พวมสิค่ำเนาะก็บอกว่า มาแถวนี้ก็สนุกบ่ก็สนุก ก็บ่ค่อยสนุกดอกค่ะเพราะว่าย่าเลาบ่ค่อย happy เท่าใดจั่งซี้นะเลาบ่ค่อยมีความสุขเท่าใดจั่งซี้นะเลาบ่ค่อย น้ำบ่รู้น้ำบ่เข้าใจเลาดอกค่ะเพราะว่า เวลาเราสิไปไสนี่เราก็อยากให้เลาไปนำจั่งซี้แต่ว่าเลาก็ มีแต่โมโหจั่งซี้น่ะแหมมีแต่อันนั้นอันนี้ก็เลาคิดมากจั่งซี้นะ น้ำเองก็เลยเป็นก็กลายเป็นว่าบ่ค่อยมีความสุขในการเที่ยวบ่การเล่นเท่าใดน้ำจะคุยจะเว้ากับลูกจั่งซี้น้ำก็ เป็นเว้ายากยากเนาะค่ะเลาก็สิมัก จั่งใดล่ะ จะคอยตอดจั่งซี้นะเวลาน้ำเว้าจั่งซี้จะคอยตอดน้ำจั่งซี้นะ อย่างพวกน้ำซื้อ เอิ้นว่าสลัดบ่ค่ะสลัดเนาะมันสิสลัดมันก็จะมีผัก บางอย่างมันก็จะเป็นสลัดข้าวจั่งซี้น่ะ บังเอิญว่าพวกน้ำซื้อสลัดข้าวมาสองห่อ แล้วก็ซื้อสลัด
On a dit arrête de combat.
สปาเกตตีมาสามห่อมีห้าคนแม่นบ่ล่ะ น้ำสามีน้ำเลยบอกว่าข้าวน่ะให้น้ำกินแล้วก็อีกอันหนึ่งก็แล้วแต่ผู้ใดจะเลือกมันมีข้าวสองอันแม่นบ่ ก็เลยให้โนเอเลยว่าฉันจะกินข้าวเองว่าซั้นบัดนี้ในข้าวน่ะมันก็จะมีเครื่องที่เป็นเครื่องฝรั่งหั้นแหมค่ะ พอดีโนเอมันบ่มัก มันเลยบอกว่า ฉันบ่กินดอกฉันบ่มักว่าซั้น เห็นบ่ล่ะเขาบ่มักข้าวว่าซั้นเดะน้ำเลยบอกว่าเขามักข้าวแต่ว่ามันเครื่องมันบ่แม่นเครื่องไทย เขาก็บ่ได้กินน้ำก็เลยว่าจั่งซี้นะ แบบประมาณว่าหัวเราะเยาะจั่งซี้แหมค่ะเห็นบ่ล่ะบ่ได้มักข้าวจั่งซี้นะ น้ำก็เลย
On a dit on arrête.
เป็นคนที่เว้าตอดนิดตอดหน่อยก็เอาจั่งซี้แหมค่ะทั้งที่น้ำก็พยายามบ่เว้าอิหยังแล้วเดะน้ำเป็นคนที่น้ำจะบอกเลยเด้อว่า มาอยู่นำโดนได้ขนาดนี้ตอนนี้ก็จะเข้าเดือนที่สามแล้วเนาะ เดือนที่สองจะเข้าเดือนที่สามแล้ว มาอยู่โดนได้ขนาดนี้เพราะว่าน้ำบ่เว้าอิหยังเดะค่ะน้ำเงียบหลายกว่า เนาะเอ้า มันก็บ่ค่อยสนุกดอกค่ะน้ำบอกตรงๆว่าน้ำก็บ่สนุกน้ำก็บ่สนุกมาซื่อๆเที่ยวหน้าหั้นอยากมาอีกน้ำบ่มาดอกน้ำอยากสิให้ย่ามากับลูกเลา น้ำบ่มาดอกน้ำมาน้ำก็บ่ม่วน คือเลามาเลาก็บ่ม่วนจั่งซี้แหมค่ะแล้วก็บ่ เฮ็ดให้ทั้งทริปน่ะบ่ม่วนจักคนจั่งซี้แหมน้ำก็เลย บ่รู้ว่าจะมาเฮ็ดหยังจั่งซี้น่ะแหม น้ำก็เบื่อเบื่อเดะค่ะน้ำก็อยากมากับครอบครัวน้ำให้มันม่วนม่วนกับลูกกับเต้าลูกน้ำนี่ม่วนนะแต่ว่า น้ำก็บ่ม่วนเนี่ยน้ำก็ปลีกมาอยู่ผู้เดียวเพราะว่าน้ำเบื่อน้ำเบื่อกับการหน้าบูดของเลาจั่งซี้นะน้ำก็เลยหนีมา เอ้า จั่งซี้ล่ะค่ะ Fais attention ลูกสิโทโลสิโทโล เอ้ยสิโทโอ Fais attention.
Aujourd'hui, on allait faire une fois.
Pardon.
Non, on n'a pas dit ça. Non, c'est pas
Allez, un, deux, trois.
Yeah.
Yeah, un, deux, trois.
Yeah.
Un, deux, three. Ah, vous êtes ready.
Bah, il est là. Là.